เฟนครับ Official
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมมาทำคลิปแกล้งไอ้โกคิมไว้ทุกคนไอตัวเนี้ยมันกำลังดังเลยเว้ยทุกคนมันก็คือตัว Warden นะทุกคนแปลงร่างผมแปลงร่างเป็น Warden ผู้หญิงเว้ยทุกคนโอ้โหไม่เคยเห็นเลยทุกคนจะแบบ Warden ร่างใหญ่ร่างยักษ์อันนี้ทุกคนวันนี้ผมมาเป็น Warden ร่างหญิงเว้ยทุกคนก็สำหรับนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปชมกันเลยดีกว่าก็ วัดน่าจะมึนนะทุกคน
เฟนครับ Official
โอเคขึ้นกับสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่โกกิมนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมไหมครับนะใช่แล้ว
เฮ้ย มันเปิดไมค์เอ้ยแบบ มันเปิดคลิปมันเปิดตูเปิดวัด เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนของมันวะครับ
เดินไปแล้วเราดูจะเจออะไรนะ
วัดเราเดินไปแล้วเราก็ไม่รู้จะเดินไปวัด
โว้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 
หูเดี๋ยวนะ Warden มันต้องมีของแบบ
เอ้ย อยากเล่นไอ้เวอร์ชันใหม่จังเลยนี้มันมีตัวอะไรนะเขาเรียกอะไร
มืดๆมึนๆนะ ตัว Warden
Warden เออเฮียเห็นเขาเล่นนะทุกคนแบบในสตรีมเมอร์นะเขาแบบกลัวจังเลย
โอ้โห กลัวจังเลยโอ้โหเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าเอาเอฟเฟกต์ลงไปนะ
น่ากลัวแบบ ตูมมืดตึบอะไรเงี้ยนึกว่าแบบ
เอฟเฟกต์
การไฟฟ้าแบบนครหลวงไฟดับอะไรเงี้ยแบบ
give at a Minecraft brightness นะทุกคน
อะไรต้นไม้ล้มทับเสาไฟอะไรเงี้ย
brightness ก็คือทำให้แบบตามันบอดนะทุกคนอยู่ที่มันจะตกใจไหม
แต่อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะเฮ้ยน่าเล่นเฮ้ย
brightness เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึบเลยนั่นไงกูว่า
เฮ้ย โดนแล้วก็แล้วไงอะเฮ้บ ฮึบเฮ้ย
หาย
เฮ้ยเอานะเอานะโห
เฮียหายไปแล้วงาน
เชบเฮ้ยโอ้โห
หนีครับหนี
ผมไม่กินนมว่ะเฮ้ยดูที่มันอยู่ไหนวะทุกคนมันจะไปเจอดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่านะเพิ่ม
หนี มืดมาก
TP โกคิม โหโกคิมมืดอยู่เลยเหรอวะทุกคนผมจะทำการ
เอาหายแล้วจะไป
ชึบผมมาใกล้มันละ
จะมาไปแล้ว เฮ้ย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยนี่ทุกคนซึบ3 2 1ฮึบปึ๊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 บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Warden วอฮึบ
ไอ้เหี้ยชิบหายตู้
เรียบร้อย10 วิ โหสัก 3 วิพอทุกคนโห
หนี หนีแบบแฟตหนีดิ
นี่แบทเดอร์แฟตมันไปไหนแล้ววะทุกคนโหชิป Warden ตัว Warden มาแล้วจ้า Warden มาแล้วจ้า Warden มีม้าแล้วกันทุกคนแล้วก็แม่มดซอมบี้ villager ทุกคนโอ้โหเอาแม่งหมดอะเล่นเนาะโอ้โห
เหี้ย เหี้ยตัว Warden ไอ้สัสมันต้องเป็นรูปร่างนั้นเห็นเหมือน ในที่อะไร Microsoft Mojang มึงบอกมาเลย
มันเป็น Warden สาวสวยยังไงเล่าดูดิเป็น Warden สาวสวยเดี๋ยวทุกคนผมจะทำการสร้างประตู
โม้หรือเปล่า
Nether ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไงประตู Nether แบบ
นี่เจอแบบสเต็ปจุกจุกกับแม่งเลยไอ้เห
รูปร่างแบบผิดแปลกแปลกเปลี่ยนี้ไปอะทุกคนแปลกเปลี่ยน
ย
what the fuck
รุ่ม
นี่เชิบแล้วก็แปะไป
ตื่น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 
เชิบเชิบ ดูดิเป็นประตู Nether ที่แบบว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะทุกคนเพราะว่าเพิ่งสร้าง
ไปอยู่บนสูงสุด เขาเอเวอเรสต์
วัด
โนวันโนหนึ่งไอ้
นี่ทุกคน
เหี้ยมีนักดาบ
no one no หนึ่ง no ตึง
เขา
เชิบ
หวังว่าจะไม่ตีกูนะ
อ่ะ นี่ทุกคนนี่คือประตู Warden ไว้ทุกคนประตู Warden ปึ๊บ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกไม่มีข้าวก็ขึ้นไปอีก
ชึบ ปากเธอสร้างแพ้แต่ปากสร้างกรวัด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันคือประตู Warden ไว้ทุกคนดูดิโอ้โห
หมอกเต็มไปหมดเลย
เพิ่มปึ๊บ
หมอกเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้โห
นี่ไงทุกคนประตู Warden โอ้โห
โอ้ว้าว
โอ้โอ้ว่างงอยนี่ทำถูไรนี่ทุกคนฟึบโอ้โห
ตัดต้นไม้ ลองเสี่ยง
ประตู Warden โอ้โห
หนึ่ง สองสาม
ครับ
ลงทะเล
ลงทะเลแสนงามโอ้เดี๋ยวรอให้มันแบบใช้ชีวิตแบบโลดแล่นผ่านไปนะทุกคน
โอ้ย ตาย นึกว่าจะตายซิแล้วโอ้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบละ
ผมจะทำการ ทำประตู Warden ให้มันใหญ่ที่สุดนะทุกคนโอ้โห
โอ้ย
ชึบ
จึบ
อุ้ยโอ้โหเสียงดังมาก
จึบจึบจึบ
นี่นะทุกคนนี่ประตู Warden เพิบเพิบ
อะไรวะ
ดูเหมือนว่ามันต้องอีกชั้นหนึ่ง
อยู่ดีอะไร
นู
นูนอะไร
นวัด
อะไร
มักจะสั่งแผลจะปากสั่งก่อนไงปึ๊บ TP A
อะไรไอแมงอีนูนแมง
P
อีนูนวอต
แมงอีนูนหู
เหี้ยอะไรเนี่ ย
spawn point A ชึบ
ประตูนรกมันอยู่นี่ได้ไงเข้าไปเลย
รอให้มันเข้าไปนี้ทุกคน เพิ่มผมจะเข้าเป็น Warden ดักมัน อยู่ตรงนี้นะทุกคน
อืม
โห
อืม
ดูดิ
ต้อนรับที่ดีไอ้เหี้ยยุงดูดกูยุงดูดกูไอ้เหี้ย
Warden Warden เอายุงดูดมันเหรอวะ
นั่นไง
มันโคตรเอ๋อเลยวะไอคิมอะ
เป็นไข้มาลาเรียแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไข้มาลาเรีย what the fuck
ไข้เลือดออกเฮ้ย
โอ้เป็นไง
เฮ้ยกูยังไม่ทันข้าวของเลยน้อง
ชิว โอ้โหนี่ช่วย
มาได้ไงครับ
นิดนึงช่วยนิดนึงทุกคน
ครับ
นี่ไงไม่ให้กลับด้วย
ไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยหัวคุยไอ้เหี้ย
ปึ๊บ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 
หมาหีแม่มึงอ่ะ
spawn point A เลยมา
ไอ้เหี้ยกูกลับบ้านไม่ได้
นี่ทุกคนผม spawn point มันตรงนี้นะทุกคน
มาดิครับมาดิมาดิครับ
มาดิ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 
ตุ้ม นี่ไง
โอ้โห
อาชีพเมนกูขึ้นแล้วโว้ย
อายิโนโมโตะอะ ทุกคนนี่ Warden โอ้โห Warden พลังอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห Warden มือปีศาจเหรอวะนี่ทุกคนนี่ อยากกลับ บ้านไหม อยากกลับบ้านไหม
เฮ้ยแหลก
เฮ้บ
อยากกลับบ้านไหมอยากครับอยาก
บอกรักเรา เฮ้บ ชึบชึบทุกคนดูที่มันจะบอกไหม
กูอยากกลับ
โอ้โห
บอกรักทำไมมีอะไรต้องรักเฮ้ย
โอ้โหดูดิ
ฮะน้องเฮ้ยน้อง
งั้นไม่พากลับนะทุกคน งั้นไม่พากลับไว้ทุกคน
เอาก็ได้ครับก็ได้ครับอ๋อรักนะครับ
โอ้โห
จุบุบจุบุบ รักนะครับโอ้ยแตกเลยเยอะ
แสดงให้เห็น ด้วยแสดงให้เห็นด้วย
โอเคไหมโอเคไหม แสดงให้เห็นด้วยแสดงยังไง
แสดงไงแสดงปฏิกิริยาอะไรเงี้ย
แสดงไงก่อน
แสดงปฏิกิริยาไง
เนี่ยเธอระวังจีนเน่าเป็นรูปหัวใจแล้วเนี่ย
กินเน่าเป็นรูปหัวใจกินก็คือแบบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน
นี่ไง มาเธอมาดูสิระวังจีนเน่าเป็นรูปหัวใจนะ
โอ้โห เวอร์มากอะ Energy Ball ทำอะไรได้อะ โอ้โหพลังที่แบบเหนือการคาดหมายจริง
นี่เธอ เรามอบดอกไม้เธอ
มิสเตอร์อาราบุงเหรออาราบุง
มึงดอกไม้ดอกไม้
อาราบุงอาราบุง
เฮ้ย
ดอกไม้เหรอโอ้โห ดอกไม้อันน่าเกลียดน่าชังผมจะพิมพ์ไปอย่างนี้นะทุกคนดอกไม้อันน่าเกลียดน่าชังเดี๋ยวขอหาพวกซอม ไม่หล่อไม่เอา ไม่หล่อไม่เอา
เอาไอ้เหี้ยนี่กวนตีนไม่หล่อไม่เอาไอ้ห่า
จริง จินคือตายจินคือตาย
ไอ้ห่านี่กวนตีนนะ หาไอ้สัตว์กำลังจะบอกหากูไม่เจอไอ้เหี้ย
เอา งี้ไหม เราจะช่วยเธอ แต่ ต้อง มา
ช่วยยังไงช่วยยังไง
เป็นแฟนเรา
เพราะเรากลับมาเกิดแล้วไม่เป็นไรหรอกแฮ่
วาด นี่ไง
อ้าวไอสัตว์
นี่ไง เชบ นี่ทุกคน จะต้องเป็นแฟนเราโอ้โหดูดิ มึงอ่านแชทมั้งเนี่ยเฮ้บ
มึงมามึงมา
นี่ไงทุกคน โหนี่ไงโห
นี่ไง
เหมือนเป็นมิสไซล์ติดตามเลยทุกคนดูดิ เฮ้บ
ทำไมต้องไปเป็นแฟนนะเฮ้ย
งั้นไม่ช่วย งั้นไม่ช่วย
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
กลับเอง สรุปเอาไงวะเนี่ย้
ก็ได
ก็ได้ก็ได้โอเค
ครับก็ได้ครับคุณผู้หญิง เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยก็บอกว่าก็ได้มึงได้ยินไหมน้องขอบคุณครับ
เอา นี่ไป ละ ด่าเพื่อ
ในหน่อยหน่อย
ด่าเพื่อ ด่าเพื่อ ผมจะพามันไปแบบเอาชีวิตรอดแบบภายในโลกแห่งนี้นะทุกคน
ด่าเพื่อน
ตามมา
ด่าเพื่อด่าเพื่อนตามมา
ปึ๊บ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 ดูดิเฮ้บ
จึ๊บ จึ๊บ
โอ้โห ผมจะฆ่ามันนะทุกคน
จึ๊บ
เฮ้บ
จึ๊บ
ฟิว
จึ๊บจึ๊บ
เอา
จึ๊บ
ฟิว
จึ๊บ
<laughs> ปล่อยไปอย่างที่เป็นทุกคนเจิบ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  เจิบ ตามมาเว้ยผมจะให้มันตามมานะทุกคน มันลงลาวาไม่ได้แต่
ว้า
<laughs> ผมลงลาวาได้ไงทุกคนประเด็นน่ะ
อาชาลาลาลาไอ้สัตว์
โหทำไมต้องด่าวะทุกคนไอ้คิมมันชอบด่าทุกคนอย่าลืมไป dislike ช่องมันด้วย
ไร้ค่าตัวนี้เหรอโอ้ยง่าย
<laughs> วาอ
ไอ้คีวายกูจะไปนี้ได้ไง
นี่ไงโอ้โห
บ้าเปล่า
นี่ไงหาทางกลับไปเองทุกคนนี่ต่อไปเอง ต่อไปเองเลยทุกคน
อะไรอะให้มาทำไมอะ
ให้ไปต่อไง
บอกมาดีบอกมาดี
โห ต่อ ไง ไอ้ควาย
ต่อ ต่อไปไหนแล้วเฮ้ย
ต่อไงไอ้ควาย
ต่อไปไหนก็ชี้ดิ
แล้วแต่ โง่
อ้าวแล้วแต่ด้วย
นี่ไงทุกคนนี่
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมไป
โอ้โหโง่จัดโง่จัดทุกคนดูดิ
เฮ้ย
มึนจัดแน่มึนแน่
กูลืมไป
ฮึบ ฮึบ
นั่นไงกูไม่กด control แม่งก็เป็นเหมือนเดิมไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ต้องกดชิปดิเฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะชิบหายแล้วมีสัตว์ปีกสงวนพันธุ์วะ สัตว์ปีกสงวนพันธุ์
โอ้ย
เดี๋ยวกูสู้ให้เพื่อนคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน
แล้วเมื่อไหร่จะถึงเป้าหมายปลายทางโว้ย
นี่กันไปแล้ว เป้าหมายปลายทางอยู่แค่ไม่ไกล แล้วแค่มีหนังสติ๊กกระทองธันวาอุปติ
อีกฝั่งของพระจันทร์โดนนี่ยงยังยองบางหรือเปล่า
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้โห
ฝากตามใจข้าวข้าวจะนึงได้ไหมเงินตอนนี้มี
<laughs> มันโดดถอยหลังไม่ได้โอ้โหก็บอกอยู่
โอ
มันโดดถอยหลังไม่ได้แต่
้ยเล่นยากจังวะ นี่ไงที่ไอ้ปัญญาอ่อนมึงมันปัญญาอ่อนแม่งหลอกลวงไอ้เหี้ยหลอกลวงผู้บริโภคไอ้สัตว์
มึงโง่เอง มัน ถอย หลังไม่ได้
มึงก็โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันถอยหลังไม่ได้โง่
เฮ้ยโอ้
<laughs> โอ้โห นี่ทุกคนผมจะแบบทำการแบบ เอาลมใส่มันนะ เดี๋ยว boost ให้ เดี๋ยว มันหมุนนะทุกคนบอกว่ามันนั้นกระโดดถอยหลังไม่ได้โอ้โห
เฮ้ย ตอนนี้ต้องได้ ได้
เดี๋ยว boost ให้ไว้ทุกคน3
เฮ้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 
โคตร macro เลยดูดิดูคนโคตรขี้โกงอ่ะ
เฮ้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 
ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงอ่ะ
วายวายโง่
<laughs>
โง่เนี่ย
โอ้โหดูมันด่าผมทุกคน มาดิด่ากูโง่นะ มึงด่ากูโง่นะ นี่ไง มาดิ มาดิ
เนี่ย
โง่
เก่งแล้วครับน้องๆว้าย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 โอ้โอ้ดูถูกตัวเองโอ้
โง่ โอ้โห
ยกูเจ็บจังเลย
นี่ทุกคนไอ้ขี้โกงทุกคนคอมเมนต์แฮชแท็กไอ้ขี้โกงทุกคนไอ้ขี้โกง
โอ้ยจุดพูดจุดพูดเฉลิมฉลองมึงมันโง่ อู้
<laughs> ดูดิทุกคนมันขี้โกงอ่ะนี่ไงจบ จบปะ โห โห ดูดิ
ไอ้ชี้นี่ดักเกิดกู
ดักเกิด what the fuck ดักเกิด อ่ะสงสารว่า สักหน่อยอ่ะสักหน่อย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  ขอหาด่าไงตอนแรกอะทุกคน ชึบชึบชึบทุกคนฟึบปึ๊บปึ๊บเอามันออกทำไมมันเอ๋อเหลือเนี่ยมันเอ๋อเหลือเนี่ย
เกมครับ
นี่ทุกคนนี่โอ้โหมันเกมแค่นี้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครอยากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น่าจะแกล้งต่อได้เลยทุกคนสำหรับนี้ก็ bye bye นะครับโอ้โหแต่ก่อนไปทุกคนก่อนไปเดี๋ยวนะก่อนไปผมจะทำการทดลอง เอาซอมบี้หมู1 ล้านตัวปะทะกับ ดาบพิฆาตอสูรม่องเท่งนิ้งมาดูนะทุกคนดูที่ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ดูที่ทุกคนใครเป็นฝ่ายชนะวะ คอยดูเลยคอยดูเลย10 ล้านตัวทุกคน10 ล้านตัว3 2 1โอ้โหโอ้โห ถือว่าเป็นการแบบทำลายล้างที่แบบ มรสุมฝังเทงมากเลยอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วทุกคนไม่มีอะไรหรอก นี่เนี่ยรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายปึ๊บโอ้โหตายเลยเหรอวะ ดูนี่มันสูงแค่ไหนวะ ชึบ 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 ฮึบ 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 โอเคไปแล้วทุกคน
พิเศษ สำหรับฉัน วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน ไม่ว่าจะถึง